สดีครับ อยู่กับกุ้งนะครับ เดี๋ยวกุ้งพามาดูรถ Sport นะครับ ตัวนี้เป็น Sport สี่คูณสองนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะ นะครับชุดแต่งก็จะเน้นๆไปที่ตัวชุดแต่งชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ อันนี้เป็นของวิกเตอร์รอบคันเลยนะ ถ้าใครอยากได้ชุดแต่งวิกเตอร์มันเป็นหน้าตาแบบไหนก็เนี่ยครับแบบคันนี้เลยนะครับ ชุดแต่งวิกเตอร์ก็จะมีกันชนหน้า มีคิ้วล้อ มีกระจัง แล้วก็มีครอบฝาท้ายกระบะนั่นเองที่เป็นของชุดแต่งวิกเตอร์นะครับ ตัววิกเตอร์เนี่ยแต่งแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โดยภาพรวมของตัวรถนะนะครับ แล้วก็ชุดแต่งเนี่ยสามารถใส่กับรถได้ทุกรุ่นนะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าอยากได้รุ่นไหนมาแต่งนะครับสำหรับคันนี้เป็น Sport นะครับตัวสี่คูณสอง Sport เนี่ยจะเป็นตัวเครื่องยนต์ตัวซิงเกิลเทอร์โบนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดขนาด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ จับคู่มากับเกียร์แบบ หก สปีดนะครับ เกียร์ออโต้นะสำหรับตัว Sport นะครับ รุ่นรุ่นของตัว Sport เนาะ Sport ก็จะมีสีพิเศษด้วยนะ มีสีส้มเป็นสีพิเศษที่เหลือก็จะมีอีก ห้า สี ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะประมาณ หก สีรวมสีพิเศษนะครับผม สีพิเศษเพิ่มเงิน หมื่น บาทนะครับสำหรับตัว Sport นะ ชุดแต่งที่เรามองเห็นจากด้านหน้าเลยเนี่ยก็หลักๆเดี๋ยวเริ่มที่ตัวกระจังหน้าก่อนเลยเนาะเนี่ยครับกระจังหน้ากระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าตัวใหม่นะครับของตัววิกเตอร์มีเนี่ยฮะโลโก้คำว่าวิกเตอร์เป็นกระจังหน้าตัวใหม่เป็นซี่ๆแบบนี้เลยนะครับไฟด้านบนเนี่ยเป็นไฟสามจุดเป็นแสงสีเหลืองนะตัวนี้อ่าแล้วก็กระจังหน้าของวิกเตอร์ตัวใหม่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้มันมีไฟ แอล อี ดี นะครับเป็นแสงสีขาวอยู่ตรงนี้ด้วยเวลาเราขับรถตอนกลางคืนเนี่ยกระจังตรงนี้ก็จะมีไฟติดนะครับเพิ่มความโดดเด่นของตัวด้านหน้าขึ้นไปนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ตัวนี้อ่าชัดเจนเลยนะครับสำหรับ Running Light ก็คือพูดง่ายๆเพื่อนร่วมทางสามารถสังเกตได้ว่ามีรถร่วมทางมาเวลาเรามองจากกระจกหลังนั่นเองนะครับในที่ที่อาจจะหมอกเยอะควันเยอะอะไรต่างๆ ก็สังเกตง่ายเพิ่มความปลอดภัยสำหรับตัว Daytime Running Light ไฟหน้านะครับก็ติดตั้งครอบไฟหน้าให้ด้วยนะครับครอบไฟหน้าก็ไม่บัง Daytime นะยังชัดเจนเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวครอบไฟหน้าที่ติดตั้งไปนะครับ ชุดสเกิร์ตของวิกเตอร์ที่อยู่ด้านหน้าก็คือชิ้นนี้เนาะเนี่ยครับถ้าตรงนี้มันจะเป็นขอบยางนะครับก็คือจะเป็นงานของวิกเตอร์ทั้งหมดนะชายล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีตัวรถแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีของตัวชุดแต่งนะครับก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยนะครับไฟตัดหมอกของตัวโมเดลรถเนี่ยมันมีมาอยู่แล้วสำหรับตัวไฟตัดหมอกของตัวรุ่น Sport นะด้านข้างของตัวรถกันนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นคิ้วล้ออย่างที่บอกครับเนี่ย เป็นคิ้วล้อของวิกเตอร์นะครับก็เหมือนกันทั้งสี่ด้านเลยคิ้วล้อเนี่ยประมาณ ห้า นิ้วนะครับสำหรับตัวคิ้วล้อนะครับแม็กกับยางก็เปลี่ยนใหม่นะตัวนี้ใส่เป็นแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับแม็ก สิบแปด นิ้วกับ ยี่สิบ นิ้วต่างกันยังไง ก็คือถ้าเกิดลูกค้าที่ชอบการขับขี่แบบนุ่มนวลหน่อยนะครับก็จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วจะดีกว่า เพราะว่าแก้มยางมันจะสูงกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเป็น ยี่สิบ นิ้วเนี่ยแม็กใหญ่ก็จริงแต่ว่าแก้มยางมันจะเล็กลงนะครับมันจะกระด้างนิดนึงสำหรับตัวแม็กขนาด ยี่สิบ กับตัว สิบแปด ข้อดีข้อเสียก็จะประมาณนี้อยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับว่าอยากได้สไตล์หรือว่าชอบประมาณไหนมากกว่า แก้มข้างนะครับระบุคำว่าเทอร์โบมานะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวเทอร์โบแปรผันอย่างที่บอกครับตัวซิงเกิลเทอร์โบเนาะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นสี Metal Grey นะครับตัวนี้อ่าสี Metal Grey มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี นะครับอ่าอยู่ด้านด้านนี้สังเกตง่ายนะครับกาบข้างก็เป็นกาบข้างของตัว Victor นะแต่งเข้าไปกาบข้างก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้เห็นไหมครับจะมีคำว่าดีไซน์ก็คือเป็นของตัว Victor นั่นเอง แล้วก็ตัวระบบเปิดประตูของตัวรถรุ่น Sport นะครับก็คือจะเป็นแบบ keyless เนาะก็คือพูดง่ายสมมุติถ้าล็อกรถล็อกอยู่เนี่ยอ่ะประมาณนี้เราจับปุ๊บเนี่ยก็คือเปิดได้เลยเห็นไหมครับไม่ต้องมากดแล้วก็คือสามารถเปิดได้เลยนะครับก็จะเป็นสไตล์เรื่องของการเปิดเขาเรียกว่าระบบเปิดแบบ keyless entry ง่ายๆนะครับสำหรับตัว Sport เนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะ Sport จะเป็นเบาะหนังสีดำติดตั้งมาจากโรงงานนะครับตัว Sport นะครับแล้วก็ตัวเบาะนี่จะไม่ใช่ตัวเบาะที่เลื่อนไฟฟ้านะเบาะเลื่อนไฟฟ้าเนี่ยจะใช้อาจะเริ่มต้นที่ตัว Wildtrak นะครับแต่ว่าตัว Sport เนี่ยได้เบาะหนังแล้วนะครับผมภายในพวกคอนโซลต่างๆ ก็จะเป็นเบาะหนังหมดเลยนะครับเป็นเป็นหนังหุ้มนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะพวงมาลัยก็คืออาสามารถใช้งานควบคุมเครื่องเสียง หรือว่าสั่งงานในส่วนของฟังก์ชันหน้าจอได้ ระบบสตาร์ทรถจะเป็นแบบ push start เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับสำหรับตัวรถภายในของตัวรถประมาณนี้ ก็หน้าจอกลางเนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับก็รองรับพวก Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีสายมาต่อให้เกะกะแล้วสำหรับตัวรถ ก็เพิ่มความสะดวกสบายขึ้นมาเยอะเลยสำหรับตัว Sport นะครับคิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยคิ้วกันสาดก็ช่วยในเรื่องของการปิดบังสายตาเวลาเราลดกระจกลงระบายความร้อนเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราขับรถเร็วๆอ่ะตัวนี้อาจจะมีเสียงดังนะก็คือเป็นเสียงลมหมุนอันนี้ถ้าไม่ชอบเราก็ไม่ติดนะครับสำหรับตัวคิ้วกันสาดอันนี้อยู่ที่ลูกค้าว่าอยากได้หรือไม่อยากได้เนาะสำหรับด้านหลังเนี่ยขอบกระบะเนี่ยตัวโมเดลที่เป็น Next Gen ทุกตัวเลยนะครับจะมีช่องเนี่ยก็คือไม่จำเป็นต้องเจาะขอบกระบะแล้วนะครับขอบกระบะเนี่ยจะมีช่องมาจากโรงงานเลยเพื่อรองรับการติดตั้งพวก roll bar หรือ sport bar นะครับก็คือเป็นพวกบาร์เหล็กอะไรต่างๆ ติดตั้งได้เลยนะครับด้านท้ายนะครับไฟท้ายของตัว Sport เนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะนะครับสำหรับตัวนี้ก็อันนี้ติดตั้งครอบไฟท้ายเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับชุดแต่ง Victor อีกอย่างหนึ่งที่อยู่ด้านท้ายของตัวรถก็คือเนี่ยครับ เป็นครอบฝาท้ายกระบะเห็นไหมครับก็จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้เหมือนตัวเหมือนตัว X นะครับแล้วก็จะมีโลโก้คำว่า Victor ระบุไว้ที่ด้านนี้เลยนะครับผมกันชนท้ายอันนี้เป็นกันชนท้ายทรงศูนย์นะครับเป็นตัวโมเดลของเขาเลยเพราะว่าโมเดลของเขามีกันชนท้ายทรงศูนย์อยู่แล้วแบบสวยๆเป็นสีเทากาไฟนะสำหรับตัวนี้นะครับกล้องมองหลังซ่อนอยู่ในโลโก้นะครับนี่ครับมีกล้องมองหลังให้ด้วย แล้วก็ฝาท้ายของตัว Sport นี่พิเศษหน่อยเห็นไหมครับ เบาหวิวเลยนะครับก็คือช่วยผ่อนน้ำหนักเวลาปิดขึ้น สมมุติเราถือของมาเยอะๆหรือว่าเป็นแบบเอาอาจจะเป็นคนใช้อาจจะเป็นแฟนเป็นพี่ผู้หญิงหรืออะไรต่างๆเนี้ยการปิดฝาท้ายเนี่ยก็จะค่อนข้างสะดวกสบายขึ้นเพราะว่าฝาท้ายรถปกติเนี่ยตัวกระบะมันค่อนข้างหนักนะครับไฟเบรกก็จะอยู่ตรงนี้เลย อยู่บน ด้านบนของตัวฝาท้ายกระบะนั่นเองสำหรับตัวไฟเบรกนะครับก็จะสไตล์ด้านข้างหรือว่ารอบคันก็จะประมาณนี้สำหรับชุดแต่งตัว Victor นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถแบบชุดแต่ง Victor แบบคันนี้นะครับก็เดี๋ยวกุ้งทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างโทรมาสอบถามกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ